กรี๊ดไทยแลนด์สุดยอด จบไปแล้วนะคะสำหรับแมตช์ที่ 2 ของทัพนักตบสาวไทยในบ้านของเรา แล้วพวกเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวัง คว้าชัยชนะเหนือทีมชาติสวีเดนไปได้อย่างสวยงาม 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-22 25-20 และ 25-18 ค่ะ ก่อนเกมนี้ต้องบอกว่าหลายคนก็แอบหวั่นใจกันอยู่นะคะ เพราะไทยเราอยู่อันดับ 13 ของโลก เจอกับสวีเดนอันดับ 24 ของโลกจากยุโรปที่มีความสูงใหญ่ ซึ่งเกมเมื่อคืนนี้ก็แข่งขันกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เวลา 2 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ มาดูรูปเกมกันบ้างนะคะ ผู้เล่นหลักของเราก็จะมีบีมพิมพิชยา บุ๋มบิ๋มชัชชุอร ชมพู่พรพันธ์ศศิภาพร ไก่วิมลรัตน์ปิยานุช แนนทัดดาว หัตถยาค่ะ เซตแรกเนี่ยอาจจะยังดูสูสีในช่วงต้น แต่พอเราเริ่มจับจังหวะได้ เกมเสิร์ฟของเราก็ทำงานทันทีค่ะ พอเข้าเซตที่ 2 และ 3 ต้องบอกว่าสาวไทยเล่นกันอย่างมั่นใจมาก เกมรับเหนียวแน่นสุดๆ ส่วนเกมรุกก็เฉียบขาด โดยเฉพาะบุมบิ่มชัชชุอร ที่วันนี้ตบคมมากๆ และชมพู่พรพันธ์ก็เซตบอลได้หลากหลาย จนบล็อกของสวีเดนจับทางไม่ถูกเลยค่ะ เป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ต้องบอกว่าสาวๆ ของเราวันนี้มาด้วย passion ที่เต็มเปี่ยม จากการเล่นที่ดุดันขึ้น เล่นประสานงานกันได้ดีขึ้น เกมรุกทำได้ยอดเยี่ยม การโจมตีที่หลากหลายทั้งทางซ้าย ขวา 3 เมตร บอลเร็ว ใส่เต็มทุกคน และเกมรับที่เหนียวแน่นก็ช่วยกันได้ดี error น้อย สรุปคือ 3 เซตไม่มีแผ่ว ดีงามพระราม 8 ค่ะ และชัยชนะ 3-0 เซตแบบนี้ก็ส่งผลดีมากๆ ต่อคะแนนอันดับโลกของเราเลยนะคะ จากการคำนวณตามหลักของ FIVB เกมนี้ทำให้ทีมชาติไทยของเราบวกคะแนนเพิ่มไปถึงบวก 2.89 คะแนนเลยค่ะ ทำให้คะแนนสะสมของเราพุ่งไปที่ 212.07 คะแนน และข่าวดีที่สุดก็คือ อันดับโลกของเราขยับแซงหน้าโปแลนด์ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 12 ของโลกแล้วค่ะ อุ๊ย ดีใจจริง ๆ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาและทีมงานทุกคนอีกครั้งนะคะ พวกคุณสุดยอดมาก ๆ เก็บ 6 คะแนนเต็มจาก 2 นัดแรกได้สำเร็จ เย้เย้สำหรับนัดต่อไปเป็นนัดสุดท้ายของรอบแรก เราเจอกับเนเธอร์แลนด์ ซึ่งตอนนี้น่าจะอยู่อันดับที่ 8 ของโลกค่ะ มาชมมาเชียร์นักตบลูกยางสาวไทยกันต่อในแมตช์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย